สวัสดีครับผมคนดูสาวก อาร์ วี ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโซโล่ใน rank Overlord Conqueror สี่สิบสอง ดาวกันนะครับ เกมจะแพ้หรือว่าชนะยังไงก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดู งั้นเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าครับ มาครับคนดู ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น Keera เหมือนเดิมนะคนดู แล้วก็ฝั่งเราก็มีเป็นอันเลน offlane แล้วก็มียูเอกลาง แล้วก็มีอาริส support แล้วก็มีทีลี่เป็น carry นะครับ โอ้โอ้เอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะทำไมฝั่งเขา มอทอสฟาร์มสกัด off โอมา support วีล่ากลาง แล้วก็อีลิน carry อ่ะ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เฮ้ยมอทอสฟาร์มได้ด้วยคนดูแต่ว่าล้วงยังไงจะตายวะเฮ้ยฝั่งเขาตัวหนาจัดเลย offlane ก็โคตรหนาเลยวะสวยครับอาริสขอบคุณครับ
กาดหน่อย
ไหวไหมครับคนดูผมว่าไหวนะ ลองดูอ่ะผมว่าลองดูผมว่าน่าจะไหวนะ
อะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่าง
เสียงเบาๆอ่ะ
เซฟิร่างั้นเหรอ
อันนี้เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มจากฟ้าเดี๋ยวไปจบเดงนะ ดูให้หน่อยเพื่อน ได้ไหม โอเคยังมี ขอบคุณครับเพื่อน เฮ้ยบนโดนอ่ะ ไม่น่าจะแตกนะ สวยครับเพื่อน รับการดีกว่า อุ้ย รับการดีกว่าเว้ย
เซฟิร่าเป็นของข้า
ขอเด้อเพื่อน เพื่อนไปอยู่ล่างอ่ะ เพื่อนแม่ไม่มีทันหรอกเพื่อน เห็นไหมอ่ะกันมอทอสมาทันอ่ะ เอาตัวนี้ด้วยนะคุณดู เรารีบฟาร์มให้รวยนะคันถ้าเรารวยคือเราล้วงได้หมดนะ ผมบอกเลยอ่ะ
ไม่ต้องตกใจ
เฮ้ยอ่ะเอ้ยอเลนหิวอะไรอ่ะเพื่อน เพื่อนหิวจัดเลยอ่ะ
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของ
เพื่อนอย่าหิวดิ เพื่อนหิวดาวอ่ะเพื่อน เพื่อนอาการหิวดาวออกนะเพื่อนนะ อย่าลาเดอร์วิคลิปเฮ้ยอเลนให้อเลนรวยนะไปเอาคลิปกลางดีกว่าเราด้วยอลิสเอ้ยอย่าหมดดิเพื่อนใจเย็นวัยรุ่นมีอะไรค่อยคุยกันเว้ย โอ้โหบนโดนว่ะเสียเสียมังกรไหมเนี่ยผมว่า
คิดถึงกลิ่นอาย
ไอ้มอทอสมามอทอสมาเว้ยซุปโอ้ยโอ้ยคลิปมีไหมวะไม่คลิปไม่มีเอ้ยเอ้ยกัดไม่อยู่อ่ะกัดไม่อยู่นะเสียมังกรนะเพื่อน
แกคิดจะ
เอ้ยโอมาทำอะไรอ่ะเพื่อนเอ้ยโอมาใจเย็นใจเย็นดิรู้ว่าพวกนายโหดเว้ยพวกนายถึกเว้ย
กำลังไปหานะ
เดี๋ยวเราเหยียบวีล่านะอะชวบอะชวบชวบชวบอุ้ยแตกไหมไม่แตกวะเอ้ยสวยมาดิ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 อะแตกหนึ่งครับได้มังกรแล้วไงอ่ะฮึได้มังกรแล้วไงอ่ะแต่ว่ามันก็คุมเลยคุมไหมวะคนดู
เกิดอะไรขึ้นกับ
ไปเวท buff ฟ้ามันดีกว่าวะ
ข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ไอ้มอทอสอยู่บนอยู่เลยอะ
ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว
เพื่อนมาช่วย buff ฟ้าหน่อยได้ไหมเพื่อนเพื่อนมาช่วย buff ฟ้าหน่อยได้ไหมเพื่อนโอเคเพื่อน
ขอกอดหน่อย
ขอบคุณครับเพื่อน โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแตกเกือบแตกโอ้ย ไปเลยจ้าฟิว ลาก่อนดื้อ
ป้อมเลน Dark ของเรา
เฮ้ยคลิปล่างอีกแล้วอ่ะแบบนี้เรารวยตาเลยดิ
อยากรู้จังว่าอะไร
เฮ้ยกลางเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยตรงนั้นอ่ะ
ต่อจากนี้
ทำไมเขาเล่นเน้นบวกจังวะคนดู เฮ้ยมันมันบวกอีกแล้วดูดีดูดีดูดี ทีนี้เป็นอะไรเพื่อน ทำไมอ่ะอ๋อ support มาเดินกลางอ่ะให้บวกได้นะเพื่อน เฮ้ยไหวไหมเนี่ยเพื่อนผมว่าไม่น่าไหวนะเพื่อน เพื่อนใจเย็นไหมเพื่อนเรารับให้เว้ย
อันไหนตัวจริงกันนะ
เพื่อน เอ้ยเอ้ยอุ้ยไม่ได้ว่ะปล่อยก่อนเว้ยเฮ้ยอย่าดิเพื่อนใจเย็นเว้ย
ป้อมเลนมังกร
รู้ว่านายหิวดาว
ถูกโจมตี
อย่าเพิ่งหิวอ่ะนะเพื่อน ไอวิล่าไปไหนวะมันดักผมเอาชุดเดียวผมน่าจะแตกมันเนี่ย อ๋อมันอยู่บนวะ เอ้ยทำอะไรอะตรงนั้นทำอะไรเอ้ยด้านบนอะ ใจเย็นเว้ยวัยรุ่น มีอะไรค่อยๆคุยกันเว้ย จะใช้อารมณ์ดีแล้วน่ะโอ้โหดูดิดูดิ มันหิวจัดเลยอะฝั่งมันอะ มาดีอีลินนายไม่รอดแน่นายอะ ฮึมมาแล้วเว้ยอะชุบ
ตรูหาย
อะชุบปั๊บอุ้ยแข็งไม่รอดแน่หรอก
ออกไป
อะชุบจุบไอแตกหนึ่งครับ โอ้ยมอทอสมอทอสอยู่อยู่ล่างอ่ะ เฮ้ยอลิสเอ้ยอลิสหิวว่ะอลิสหิวว่ะ ไปขอรับดีกว่าวะ อะชุบปั๊บปั๊บอะแตกหนึ่งครับจูเอไม่ทันหรอกเพื่อน เดี๋ยวเราเวท buff แดงแล้วก็ดัก carry มันอีกรอบนึงนะผมว่าได้นะ มาไหมวะมันอยู่ไหนวะมันเกิดแล้วนะ ไปเวท buff แดงก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเอา carry นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยมาแล้วอ่ะเสร็จแน่เลยอ่ะอุ้ยสอง stack ด้วยอะชวบอะชวบปั๊บปั๊บอะแตกหนึ่งครับ สวยจังเลยอ่ะ
เป็นของข้า
ป้อมบนได้ไหมวะเพื่อนเฮ้ยไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยล่าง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 ทำอะไรกันนะเฮ้ย
ขอกอดหน่อย
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น เฮ้ยเรารวยจังเลยแบบนี้อ่ะ แล้วมันสู้ไหวเหรอมอทอสอะไม่ไหวนะโอ้โหทีมเราไปดูดิเต็มหมดเลยอะ
อยากรู้จังว่า An enemy has been defeated.
โอ้โหคลิปกลางแบบนี้ผมรวยอะสิครับคลิปกลางอีกแล้วอ่ะ โอ้ยรวยตายเลยอ่ะแบบนี้อ่ะ มอทอสไม่ได้ฟาร์มเลยมอทอสฝั่งเขาอะ เฮ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อเคดี้เด้อปล่อยก่อนเด้อคอยไปเอามังกรก่อน เดี๋ยวเราเจอกัน โอ้โหคลิปบนอีกแล้วดูดีคุณดู รวยฉัดเลยแบบนี้อ่ะไม่รวยได้ไงอ่ะ เขาทิ้งเลนกันยับเลยนะ ผมชอบแบบนี้ผมชอบเฮ้ยแต่ว่ามันบวกกันยับเลยวะ เฮ้ยทำไมมันชอบบวกกันจังวะ แรงโอเวอร์โหลดมันมันชอบบวกอยู่นะ
เกิดอะไร
ผมเข้าหลังได้เว้ย
สั้นๆนะ
โอมาแตกเว้ยอะชวบ อะชวบ
ของเราถูก
อะแตกหนึ่งค่ะ คนสวยนายไม่รอดหรอกเอ้ยเอ้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยรู้ว่าเกมนำแล้วใจเย็นเว้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวผมขี่จรวดไปช่วยเว้ยเพื่อน จู มาเลยเว้ย มาเลยเว้ยอาชูวับอาแตกหนึ่งครับเขาเรียกว่าจรวดพุ่งเว้ย โคตรเกลียดจรวดเนี่ย
ดีจัง
มาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวผมบอกเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอาเลนไปด้วยว่ะ
ของเราถูก
เฮ้ยอาเลนแตกว่ะผมว่า แตกเองครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนกลับไปกันบนคนไหมเพื่อน เพื่อนสกัดมันเราหมดเลยนะเพื่อน เพื่อน
กำลัง
เพื่อนเอ้ย เพื่อนเพื่อนป้อมบนโดนนะเพื่อน โอ้โหป้อมบนโดนว่ะ ไม่ทันว่ะผมว่าไม่ทันว่ะ โอ้ไม่ทัน โอ้โห ให้เทลลี่เอารอดักอยู่นะ เพราะว่ามันดันบนอีกแน่เลยว่ะไอ้สกัดอะ สวยเพื่อน เฮ้ยมันดันอีกแล้วว่ะไอ้สกัดอะเพื่อนใครกลับคนนึงได้ไหมอาเลน โอ้อาลิสไปทำอะไรอะเพื่อน อาลิสเหลืองวะ เราไปดักตรงนี้ดีกว่าคุณดู จะมีใครมาไหมคุณรู้คุณรู้ว่ามันจะมีใครมาไหม มีไหมเอ่ยจะมีใครลงมาไหมเอ่ย
ท่านคือคนที่
เอ้ยด้านบนบวกเลยวะ
ถอย
ไม่มีใครมาเลยเหรอคิกซี่ไปไหนวะมอทอสอ่ะ อ๋อมอทอสอยู่บน เอาได้เหรอเพื่อนอันเลนอ่ะ
ออกไปแล้ว
สั้นๆนะ ข้าหา
ได้นะไอ้ตัวเนี้ยแตกหนึ่งสวย โอ้ยด้านบนมันลุมกันยับเลยวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาดิดันบนนักใช่ไหมเพื่อนปล่อยด้านบนแม่งเลย
กำลังไปหา
ไม่ต้องดันกัน
อันไหนตัวจริง Your team
สวยเพื่อนได้ป้อมว่ะ รีบฟาร์มรีบฟาร์มนะ เราเราเราอย่าทิ้ง timing ฟาร์มนะคนดู เฮ้ยเฮ้ยผมมารับอยู่เพื่อนผมมารับอยู่เราไหวนะเราไหวนะเราไหวนะโอเมเอ้ยโอมาตายนะอะจวับ มาดิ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  แตกนะไอ้มอทอสอ่ะมอทอสอ่ะมอทอมอทอสแตกนะเคลลี่แตกด้วยนะอุ้ยมอทอสไม่แตกว่ะ มอทอสมันรอดว่ะ เข้ามาดิวะเข้ามาดิวะเข้ามาดิวะเดี๋ยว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 แตกนะไอ้วิลล่า อะจวับอะจวับอุ้ยสวย
ป้อมเลน
ผมส่งต่อให้นะผมไม่อยากปิด damage นะ ขอบคุณครับอลิส โอ้ป้อมบนเราก็ได้ด้วยอ่ะแบบนี้ มอทอสผมว่าน่าจะไหวอะ
โจมตี
เอามาทอสทำไมอ่ะอะจวับอะแตกหนึ่งครับเฮ้ยมอทอสออกของ damage อ่ะไม่ได้ออกของถึกอ่ะ
เคลียร์เลนก่อน
ป้อมเราได้นะผมว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหมเนี่ยอุ้ยเอ้ยทำไมผมยืนนิ่งวะ ได้นะไหวนะไหวนะไหวนะอะแตกหนึ่งครับ อะสวยเลยครับแบบนี้ อะแตกหนึ่งค่ะเขาเรียกว่า last shot อะจวับเขาเรียกว่าหลอบ double kill เอ้ย triple kill นี่ว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า quad kill แข็งเอาดิอะแข็งเลย เอาจัดว่ะคนดู Keera ผมโคตรโหดอ่ะ โหดไหมครับคนดูโคตรเก่งอ่ะโคตรจะเฟี้ยวโคตรจะฟ้าวอ่ะ หากคนดูชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดูคนดูครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามด้านล่าง โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย